สวัสดีค่ะ ชื่อแพลวค่ะ ตอนนี้มาเรียน Business Analysis ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนสาขาย่อยเป็น Logistics and Supply Chain ค่ะ
อืม
คือเหมือนปอตรีแพลวเรียนวิศวะคอมมา แต่ว่าไม่ค่อยชอบโค้ดมาก แล้วอาจารย์ที่ไทยอะค่ะ ที่คณะเขาก็แนะนำว่าแบบให้ลองมาดูสาขานี้ดู แล้วก็ที่เคนก็มีหลักสูตรนี้พอดีค่ะ ก็เลยลองมาที่นี่ค่ะ ดีนะ อาจารย์ก็ค่อนข้างใส่ใจเลยค่ะ แบบเหมือนมีปัญหาอะไรก็แบบเมลเมลเมลหาเขาเขาก็แบบตอบเร็วมาก
แล้วช่วงโควิดเป็นไงบ้างครับ
มันก็เครียดๆเนอะที่มันล็อกดาวน์มันก็ออกไปไหนไม่ได้ก็เหมือนต้องอยู่แต่ในห้องก็ออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์เอาค่ะ แต่ว่ามันก็ออกมาเดินเล่นในเมืองมาแบบซูเปอร์อะไรอย่างงี้ได้ก็โอเคค่ะไม่ไม่แย่มาก
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอินครับ
บอสครับ เรียน International Environmental Law and Policy ครับ
สาขาเดียวกันเลยครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนที่เคนครับ
เพื่อนเคยมาที่เนี่ยแล้วก็แบบว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยดีมาก เป็นเมืองที่แบบอยู่ง่ายปลอดภัยอะครับ
ตามเพื่อนมาครับ ชอบเมืองนี้ครับ เมืองนี้ เมืองนี้ดี เมืองนี้สงบดีครับ แล้วคนก็ nice มากครับ
การอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
พวกผมนี่อยู่หอในเลย ก็เลยแบบจะ จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองเยอะเลย ช่วงนี้ไม่ ไม่ค่อยมี ไม่ ไม่ค่อยมีนักศึกษาด้วย ก็จะมีพื้นที่โซนตัวเองเนี่ย โอ้โฮ สบายครับ แล้วก็นาน
ใช่
ๆ ก็จะได้เข้าเมืองทีหนึ่ง
แล้วช่วงโควิดเหงาไหม
แรกๆก็เหงาอะครับ แต่ว่าพออยู่ไปสักพักจะเริ่มมีเพื่อนเยอะ พอเพื่อนเยอะเราก็ไม่เหงาแล้ว พี่ออมนี่ตอนผมมานี่คือตามตลอดเลย <laughs> ผมผมส่งไอ้ใบสมัครช้าหรืออะไรเงี้ยครับ พี่เขาก็ตามตามดีครับ
พี่ออม support ตลอดครับ เวลาเที่ยงคืนของที่นี่ก็เขา เขาก็ยัง เขาก็ยังตอบ ผมว่าเรื่อง เรื่อง time zone นี่ไม่มีปัญหากับพี่ออมเลย พี่ออมจัดการได้หมด แล้วเขาก็ตามงานให้ดูให้ว่าใบที่สองเนี่ย ถ้าเป็นเรียนกฎหมายเนี่ยจะไปที่ไหนต่อ เขาก็ให้ choice มา แล้วก็เตรียมเอกสารเหมือนเดิมครับ พี่ออมยัง support ดี
ฟรีทุกอย่าง
ใช่
ใช่ครับ
นี่ได้ส่วนลดด้วยนะครับ
ได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ
ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
อืม งั้นขอบคุณนะครับ บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ